การ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้สวนเสริมทรัพย์นะคะ จังหวัดน่านนะคะ ตอนนี้พามาดูนะคะ พื้นที่สร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ในศูนย์การเรียนรู้ที่ตอนนี้มีกำลังสอนนะคะ สูตรเด็ดนะคะ ยาฆ่าหญ้านะคะ ชีวภาพนะคะ โดยที่ใช้นะคะใบสักนะคะ แล้วก็ส่วนผสมต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวไปคุยกับพ่อเสริมดูนะคะ ว่าใช้อะไรยังไงบ้าง พ่อเสริมบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ว่าถ้าหากว่าเราอยากที่จะให้ เอ่อ พืชเนี่ยนะคะของเรานะคะ ปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็มีความปลอดภัย ก็ต้องมีความพยายามค่ะ ในการที่จะใช้สารชีวภาพนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นที่สำคัญในแปลงต่างก็คือในเรื่องของยาฆ่าหญ้า <laughs> นี่นี่แต่ละคนกำลังทำกันสนุกสนานมากๆเลยนะคะ นี่มาดามจูก็อาจจะมองไม่เห็นหน้านะคะ นี่นี่นิดนึงอ่ะคราวนี้ให้คุยกับพ่อเสริมดีกว่า ระหว่างนี้นะคะพ่อเสริมคะทำไมเราต้องทำในเรื่องของสารชีวภาพเอ่อเพื่อที่จะกำจัดหญ้าคะ
เออก็เพราะว่า เราสามารถที่จะเอาไปปรับปรุงในสิ่งแวดล้อมได้นะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิด ภัยกับตัวเองเป็น สิ่งที่เราทำให้ สุขภาพของเรา ดีขึ้นนะครับ เรา มาปรับเปลี่ยนการใช้เคมีมาเป็นชีวภาพ โดยที่ เคมีเป็นเป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้สุขภาพร่างกายของเรา มันมีปัญหาหลายๆอย่างนะครับ แต่ถ้าเรามาใช้ ชีวภาพทำให้สุขภาพร่างกาย และสิ่งแวดล้อมดีขึ้นนะครับสำหรับ การใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ
อันนี้สูตรสูตรเด็ด อันนี้เป็นเป็นอย่างไรบ้างคะสูตรเด็ดสำหรับวันนี้ค่ะ ที่จะเปิดให้กับทุกคนที่ในชุมชนได้มาเรียนรู้ตอนนี้
สูตรเด็ดที่สุดก็คือเราจะใช้ ใช้ใบสักนะครับ ใช้ใบสักประมาณ
อ่านี่นะคะ สับไปแล้วด้วย
ครับ ใช้ใบสักประมาณ สี่ถึงห้าสิบกิโลนะครับ
เกลือเกลือเกลือ
ใช้เกลือทะเลนะครับ ประมาณ ยี่สิบกิโลนะครับ ใช้เกลือผสมลงไปประมาณยี่สิบกิโล หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำเข้าไปนะครับ เอาน้ำเปล่าๆนี่ครับ ใส่เข้าไปให้เต็มเต็มถัง
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่กำลังทำนะคะ
ตอนนี้ก็เอาน้ำมาเติมลงไปในถัง แล้วก็หมักไว้ใช้เวลาประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ
ชิมดูดิ
ถ้าหนึ่งเดือน
เค็มไหม
ก็สามารถ นำน้ำเนี่ยเอาไป ฉีดพ่น กับหญ้าได้เลยนะครับ โดยไม่ต้อง ไปผสมน้ำอีกนะครับ
เปิดน้ำดู
โดยเราไม่ต้องไปผสมน้ำคือเป็นสูตรสำเร็จรูปนะครับ
ค่ะ
กองกองพ่นได้เลย
อ่า โอเค
ใส่ถังพ่น
ครับ ก็สามารถเอาตะแกรง
ถึงเวลา ต้องถึงเวลามาก่อนนะ ใช้ประมาณหนึ่งเดือน
ใบสักก็คือที่อยู่ในแปลงของเรานั่นแหละค่ะ
ครับผมคือไม่ต้องไปเอาที่ไหนนะครับในแปลงของเราหาได้ง่ายด้วยนะครับ ถ้าเราตัดต้นสักก็ถือว่าเอาตัดแต่งกิ่งนะครับทำให้ต้นสัก เป็นต้นที่สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ
เอาไปเอาไปมาซับเอา
ตัวนี้ทำง่ายและปลอดภัยเลย
ครับเป็น
ก็ ค่ะ
เป็นพืชที่ใช้แล้วปลอดภัยนะครับ
ใกล้ใกล้
<coughs> เพราะมันมีสารตัวหนึ่งที่ทำให้
จะมือให้ก่อน
กำจัด หญ้าได้นะครับ
มือใหม่ฮะซับ
มือไหนไฟแรงอยากทำทุกอย่าง
เดี๋ยวนะคะ เอาต่อเลยค่ะ อืมค่ะ
ส่วนผสมหนึ่งสองอย่าง
ระยะ
ก็จะ
ระยะเวลาเนาะ
ไม้จะหล่นๆหน่อยนะคะอ่าโอเค
ระยะเวลาที่หมัก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนั้นมาใส่
อ่าไม่เป็นไรค่ะ
เกลือ
ตอนนี้ก็ถังนี้ก็ประมาณกี่ลิตรคะพ่อ
เออ อ่านี่ ประมาณร้อยยี่สิบลิตรครับ
ค่ะ
เดี๋ยวส่วนผสมอันหนึ่งคือทำให้ มีสารจับใบนะครับเพื่อ ให้ใบของมันหญ้านี่มันจะถ้าเราไป ลดลง ต้นหญ้าแล้วนะครับ มันจะไม่เกาะ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านไปทำที่บ้าน สามารถ ซื้อ ผงซักฟอกนะครับใช้ผงซักฟอกซองละสิบบาท หนึ่งซองนะครับ ผสมเข้าไป แต่ที่สวนผม ผมจะไม่ใช้ผงซักฟอกนะครับผมจะใช้น้ำยาล้างจาน ยาล้างจานเอายาล้างจานมาหนึ่งขวดนะครับ
ใช้แทน
ซึ่งเป็นน้ำยาล้างจานที่ทำเองด้วย
ที่ทำเองครับผลิตเองโดยการแค่ เราไป ซื้อหัวเชื้อมาเท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่คือจะเป็น มะนาวในสวนนะครับ
โอ้โหไปของสดๆเราดีกว่า
อ่าอันนี้นะคะอ่ามะนาวนะคะ
นี่ครับ
ทำเองเลยนะคะน้ำยาล้างจานสูตรมะนาวนะคะ
น้ำยาล้างจาน
อันนี้คือยาล้างจาน
มะนาวอินทรีย์ด้วย อ๋อโอเค
คือเป็น สามารถทำเป็นสารจับใบได้นะครับ
หมักไว้กี่วันคะ
หมักไว้หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนก็สามารถที่เอาไปฉีดพ่นได้เลยนะครับ
ค่ะ ก็คือเวลาเอาไปใช้นี่ยังไงคะก็คือว่าไปวางกับหญ้าเห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าหน้าร้อนเนี่ยก็จะ ทำให้หญ้าตายแต่หน้าฝนก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมัก
ได้เร็วขึ้น ครับผมถ้าเรามีอากาศครึ้มๆหรือฝนตกไม่ต้องไปฉีดพ่นนะครับ เสียดายของนะครับจะทำให้หญ้าสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าแดดจะจัด ฉีดพ่นเลยนะครับใช้เวลาประมาณ วันถึงสองวันนะครับ ก็เห็นผลทันทีนะครับ เหมือนกับยาประเภทเคมีแบบเผาไหม้เหมือนกัน สองวันดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือง่ายนะครับ สารกำจัดหญ้าแบบง่ายๆ หาทำได้
กันได้อยู่หลัง
มาไม่คนคนคน
วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการจัดกิจกรรมอบรม แต่ว่าจริงๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เป็นเรื่องของการที่จะทำให้คนสามวัยมาเรียนรู้ร่วมกันใช่ไหมคะ
ครับผม คือเราเอาบุคคลสามวัยนะครับ มาเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในด้านเกษตรนะครับ
พิมพ์พิมพ์
ไม่ต้องไม่ต้องคนนะครับ
ไหนมีวัยไหนบ้างเนี่ยอันนี้วัยเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องคนละ
ด้วยจะหกสิบ
<laughs> นี่วัยเจ็ดสิบ
วัยสิบห้า อันนี้วัยเท่าไหร่คะ
หกสิบค่ะหกสิบครับ
<laughs> ยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
อ๋อค่ะ เป็นไงคะมาร่วมกิจกรรมวันนี้
ดีค่ะ ดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมของกับอาจารย์พ่อค่ะ
มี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 ความสนุกในตัว
และได้ความรู้หลายหลายหลายอย่างค่ะ
มีความสนุกในตัว แล้วก็มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นจากเดิม
ทำให้เรามีเพื่อนเยอะค่ะ
ที่ อืม รู้จักคุ้นเคยกันดีด้วย
จะเอาไปใช้เพื่อที่จะทำให้อาหารมันปลอดภัยผลิตเกษตรปลอดภัยไหมคะ
เป็นกัน เป็นกันเอง ครับผมครับผม ก็ เดิมๆเคยใช้ของอ่าสารสารที่มีสารพิษต่อ
ต่อร่างกาย
มนุษย์ต่อสิ่งแวดล้อมนะ ตอนนี้เรามาผลิต ของแบบนี้ก็ มันจะช่วยให้ธรรมชาติ ลดลดมลภาวะดีขึ้นนะครับ นะครับ ปลอดภัยกับผู้ใช้ผู้ บริโภคด้วย
ค่ะ
นะครับ
นี่เป็นไงคะ ได้เรียนรู้หลักคิดอะไรจากพ่อเสริมบ้าง
ดีใจครับที่ได้มาดู
เรียนรู้ เรียนรู้
เรียนรู้ประสบการณ์ จากสารเคมีที่
นี่เต็ม
เป็นพิษต่อสุขภาพ ตอนนี้ได้มาเรียนรู้ที่พ่อเสริม ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ได้เรียนรู้อย่างนี้ไปประสบการณ์ที่บ้าน และมีสุขภาพจะดีขึ้นครับ
คิดว่าทำได้ไหมคะ
ไม่ยาก
ได้ครับ
ไม่ยากนะ
<laughs>
ไม่ยากครับ
โอ้ไม่ยากเลยนะคะ โอ้โอเค พี่เสื้อฟ้าล่ะคะ เป็นไงบ้างมาเรียนรู้ขั้นตอน
ไปดูหาง่าย
ก็ได้ความรู้ความรู้ด้วยค่ะ <laughs> ได้มาดู
วิธีทำเนี่ย
วิธีทำ
อ่าค่ะ
ไม่แก่แล้วนี่
จะได้ไปปฏิบัติที่บ้าน
อ่าค่ะ อันนี้ก็ตอนนี้ก็เติมน้ำลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะพ่อ ค่ะ สรุปอีกทีค่ะพ่อก็คือว่าใช้แค่ใบสัก
ครับ คือเราใช้ใบสักนะครับ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโล ใช้เกลือทะเลนะครับ ประมาณ สิบเออยี่สิบ กิโลนะครับ คือหนึ่งถุงอะ ถุงละยี่สิบ กิโล แล้วก็ผสมไปด้วย ผงซักฟอกยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ซองละสิบบาทหนึ่งซอง แต่ถ้าเราจะใช้น้ำยาล้างจานก็ได้นะครับ น้ำยาล้างจานก็ประมาณ เอ่อ
ครึ่งลิตร
หนึ่งขวดนะครับ
ครึ่งลิตร
ครับ ก็มาผสมแล้วก็ เปิดน้ำใส่ให้เต็มถังนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตร หมักไว้ประมาณหนึ่งเดือน ก็สามารถนำไปฉีดพ่นกับ ต้นหญ้าทุกชนิดได้นะครับ แต่การฉีดพ่นเราควรจะฉีดพ่นในตอน ที่มันแดดจัดๆนะครับ แต่ถ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่ต้องฉีดแล้วเสียดายนะครับ เพราะ มันจะกลายเป็นปุ๋ยขึ้นมาทันทีนะครับ ต้นหญ้าจะสวยงามยิ่งขึ้น อันนี้คือสูตร ยาฆ่าหญ้าของเรานะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้ ทุกพื้นที่นะครับ ไม่มี พิษมีภัยต่อสุขภาพร่างกายนะครับ และก็คนใช้ อันนี้คือ
อย่างเราไม่ชักก็เลิก
สูตรเด็ดของศูนย์เรียนรู้ครับผม
ครับ
เป็นสูตรเด็ดเลยนะคะ
ไม่ใช่
จริงๆแล้วยังมีอีกหลายสูตรเลยใช่ไหมพ่อ
ครับก็มีหลายๆสูตรอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เอาสูตรแรกไปก่อน
ใส่ ผงซักฟอก
เป็นสูตรที่เรากระจายหรือทำให้ชุมชนได้รับรู้และนำไปใช้อยู่
อืม
ทุกพื้นที่แล้วนะครับ
ก็เรียกว่าอย่าเอาง่ายด้วยการที่จะเอ่อไปใช้ยาฆ่าหญ้าที่เป็นเคมีแล้วก็ไปจริงๆแทนที่จะเกิดประโยชน์ก็กลายเป็นโทษไปซะงั้นนะคะ
ครับใช่ใช่ครับ
อืมนี่ใกล้เสร็จแล้ว ก็จะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ อ่า
กรองน้ำใช้เนี่ยพ่นไปเลย สูตรเต็มไม่ ไม่ต้องผสมน้ำเลยแล้ว
นี่ก็เป็นกิจกรรมนะคะสร้างสรรค์ในพื้นที่สร้างสรรค์นะคะของศูนย์การเรียนรู้สวนเสริมทรัพย์นะคะในโครงการศิลปินแห่งชาติปราชญ์ปัญญาชนนะคะเพื่อร่วมการสร้างพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับเยาวชนเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงโดย Imagine Thailand Movement นะคะซึ่งวันนี้ก็มาจัด กิจกรรมที่น่านนะคะร่วมกับทางศูนย์การเรียนรู้สวนเสริมทรัพย์ของพ่อเสริมคำแปงนะคะปราชญ์เกษตรอินทรีย์นะคะซึ่งมีประสบการณ์ในการทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์นั้นมายาวนานกว่า สามสิบ ปีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นคุณครูนะคะของ ผู้คนมากมายในตำบลเจดีย์ชัยนะคะอำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะใครที่ได้มีโอกาสมานะคะก็ลองนะคะลองลองเช็คอินนะคะที่ศูนย์การเรียนรู้สวนเสริมทรัพย์นะคะอำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะก็จะสามารถมาเจอพ่อเสริมได้ที่นี่นะคะอันนี้พอดีนั่นกล้องมันยังไม่มีต้องให้พ่อเสริมถือให้หนูอะ <laughs> เห็นไหมคะ <laughs> เห็นหน้าไหมคะเห็นหน้ามาดามไหมคะเห็นแล้วนะคะอันนี้นะคะเราก็ชวนปราชญ์ได้ช่วยถือกล้องให้นะคะวันนี้พยายามที่จะไลฟ์สดแต่ว่ามัน กลับกล้องมันกลับกล้องไม่ได้นะไม่รู้ทำไมมันกลับกล้องไม่ได้นะคะอาจจะยังโปรแกรมนี้เออมันยังเอียงนะคะเลยให้ปราชญ์ถือให้นะคะก็เดี๋ยวก็จะมีการเรียนรู้อีกสูตรหนึ่งนะคะในเรื่องของสูตรการทำน้ำหมักชีวภาพจากพืชผักนะคะที่สามารถเอาไปใช้ได้เลยเหมือนกันนะคุณพ่อก็จะใช้สูตรต่างๆเหล่านี้ค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งค่อยมาไลฟ์ไป เอ่อเล่าให้ฟังในเรื่องของสูตรน้ำยาเอ่อน้ำน้ำหมักชีวภาพนะคะ สูตรของสวนเสริมทรัพย์นะคะ จังหวัดน่านของเรานี่เองค่ะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย
ขึ้นขึ้นนะครับ เข้ายามก็คือขึ้นนี้เนาะ
คุณครู